พาดหัวข่าววันนี้อีกสองวันบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเงินผู้สูงอายุพร้อมคืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ข่าวนี้จาก The Bangkok Insight Post เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ อีกสองวันข้างหน้าคือวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิประโยชน์ครั้งใหม่จำนวนสองรายการได้แก่เงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติมและเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่มแวตเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรเช็คได้เลยนะครับ รายละเอียดสองรายการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีเงินสดโอนเข้าสองรายการดังนี้ หนึ่ง เงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติมสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนตามเกณฑ์รายได้และสามารถกดออกเป็นเงินสดนำมาใช้ได้ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ ศูนย์ถึง สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับ หนึ่งร้อย บาท ผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีจะได้รับเดือนละ ห้าสิบ บาท สอง เงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ถือบัตรคนจนที่เติมเงินเข้าบัตรและใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง อี ดี ซี ในเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา โดยรัฐจะคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ อีมันนี่ ของบัตร ซึ่งประชาชนสามารถกดออกมาเป็นเงินสดหรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าอื่นๆที่ร่วมโครงการได้ แต่ยอดเงินคืนสูงสุดไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อเดือน เช่น ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งร้อย บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจน ห้า บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งพัน บาท เข้าแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตร ห้าสิบ บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน ห้าพัน บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตร สองร้อยห้าสิบ บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งหมื่น บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตร ห้าร้อย บาทครับ วิธีการกดเงินสดเช็คยอดเงินสำหรับผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกรกฎาคมทั้งสองรายการคือเงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติมและเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่มแวตเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถกดเป็นเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยมาใช้ได้ตามวิธีดังนี้ สอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยแล้วใส่รหัสผ่าน หก หลัก เมื่อเข้าหน้าเมนูแล้วให้กดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายเหตุหากตู้ เอ ที เอ็ม ใดไม่มีปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่สามารถทำรายการต่อได้ต้องหาตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยตู้อื่นแทนจากนั้นกดปุ่มขอดูยอดเงินคงเหลือเพื่อตรวจสอบว่ามีเงินเข้ามาหรือไม่และเหลือยอดเงินที่สามารถกดได้เท่าไหร่หน้าจอจะแสดงยอดเงินคงเหลือที่ใช้ได้โดยระบบจะถามว่าท่านต้องการบริการอื่นอีกไหม หากต้องการถอนเงินให้กดปุ่มคำว่าต้องการ ระบบจะกลับมาที่หน้าเมนูหลักอีกครั้ง หลังจากนั้นกดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซ้ำ กดปุ่มถอนเงิน ใส่จำนวนเงินที่ต้องการและกดปุ่มถูกต้อง จะได้รับเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม นอกจากนี้ผู้ถือบัตรสามารถตรวจสอบยอดเงินคงเหลือ ผ่านศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า สำหรับระบบอัตโนมัติต่อได้ตลอด เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ระหว่างวันทำการ จันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ อยากสมัครบัตรคนจนรอบใหม่ต้องรอ ด้านนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเคยให้ข้อมูลการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้น จะเปิดให้ลงทะเบียนได้หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย เพราะต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมรวมถึงงบประมาณที่ได้รับด้วย จำนวนผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจนจะได้มีจำนวนเท่าไหร่นั้น จะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย ซึ่งเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้รวมจากครัวเรือน แทนการพิจารณารายได้บุคคลเช่นแต่ก่อน นายลวรณกล่าว สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก The Bangkok Insight นะครับ